ครับที่เห็นก็เป็นห้องน้ำรุ่นใหม่นะครับในรถไฟที่สั่งจากจีนนะครับ ตรงนี้นี่จะเป็น ห้องที่มีเฉพาะโถฉี่นะครับ แยกเป็นห้องโถฉี่แล้วก็ห้อง ที่เป็นส้วมนั่งนะครับ อันนี้เป็นโถฉี่อัตโนมัตินะฮะค่อนข้างจะแคบเล็กน้อยนะฮะ เรียกว่าแคบทีเดียวเลยนะครับ แต่ก็ดูสะอาดดีครับ ตรงนี้มาดูอันนี้ห้องที่เป็นโถนั่งนะครับ ก็ในรถไฟรุ่นใหม่เช่นเดียวกันนะครับ นี่ก็จะเป็นส่วนของโถนั่ง แล้วก็ จะมี ตัวกดน้ำนะครับที่จะอยู่ด้านนี้ แล้วก็มีสายฉีดนะครับ แล้วก็มีอ่าง ล้างมืออยู่ด้านนี้นะครับ แล้วก็ ที่ใส่กระดาษทิชชู่รวมทั้งเครื่อง ปรับกลิ่นนะครับ ก็จะเป็นเครื่องเป็นพวกพ่นหอมอะไรพวกนั้นนะครับ นี่ครับก็เป็นก๊อกน้ำนะฮะ ก็เป็นห้องที่มีขนาดเล็กเหมือนกันนะครับ ค่อนข้างจะเล็กนะจะมีสายฉีดนะครับ นี่ก็เป็นส่วนของห้องน้ำนะฮะ นี่ครับโถส้วมก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เปิดฝาได้นะฮะ พื้นก็จะเป็นพื้นกันลื่นครับผม ก็จัดว่าค่อนข้างจะเล็กเหมือนกันนะครับ ในส่วนของห้องน้ำเนี่ยจะเล็ก ยกเว้นแต่ว่าขบวนจะมีขบวนที่เป็นพิเศษสำหรับคนพิการตรงนั้นเนี่ยห้องน้ำจะมีขนาดที่ใหญ่นะครับ แล้วก็ เข้าได้ทั้งรถเข็นครับผม